สวัสดีครับมามาพบกับผมเปรมชัยช่องคลอดครับผม
สวัสดีค่ะ ไม่ใช่
เอาเลย
ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่ช่อง MT Napas ค่ะ ก็หลังจากที่ห่างหายไปประมาณ สอง เดือนเลยนะคะ จากช่องนี้ก็มี เอฟ ซี เนี่ย มาถามว่าเออไม่ลงคลิปแล้วหรอ ไม่ทำช่องแล้วหรอแล้วเมื่อไหร่จะลงคลิปอะไรอย่างงี้ใช่ป่ะวันนี้เรามาทำแล้วนะ ก็ถือโอกาสมารีวิว แซด เอ็กซ์ ยี่สิบห้า อาร์ ในคลิปนี้เลยนะคะ ก็อ่าพวกตารางผ่อนพวกอะไรอย่างเงี้ยเราก็เดี๋ยวจะทิ้งไว้ท้ายคลิปนะคะ ก็ ไม่ต้องกอนะ ดูให้จบคลิปเลยแล้วค่อยไปดู <laughs> ท้ายคลิปนะคะ แล้วก็มาตอบข้อสงสัยนะคะที่ว่า ไอ้กล่องกล่องข้างหลังอ่ะมันคืออะไร กล่องข้างหลังที่ ที่เห็นนะคะมันคือตูดมดนะคะ แล้วก็พวกน้ำกัน แล้วก็คู่มือการใช้รถค่ะ โอเค อันนี้ กระจ่างกันแล้วเนาะ <laughs> โอเค งั้นเดี๋ยวไปดูคลิปกันเลยค่ะ ซึ่งเจ้าตัวนี้นะคะเป็นเครื่องยนต์ สองร้อยห้าสิบ ซีซี สี่สูบเรียง สิบหก วาล์วนะคะ ระบายความร้อนด้วยน้ำนะคะ แรงม้า สี่สิบห้า น้ำหนักก็ประมาณเกือบ หนึ่งร้อยเก้าสิบ กิโลกรัมเลยค่ะ ในส่วนของโช้คนะคะ ก็จะเป็นโช้คหัวกลับ Upside Down นะคะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยก็จะดูดซับแรงกระแทกเป็นอย่างดีเลยทีเดียวค่ะและนอกจากนี้นะคะ เขายังมีในส่วนของระบบเบรกแบบ Radial Mount นะคะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยก็จะช่วยให้สมรรถนะการเบรกเนี่ยสูงกว่ารถปกติด้วย ต้องขอบอกเลยว่าตัวนี้เป็นดิสเดี่ยวนะคะ ไม่ใช่ดิสคู่ ยางหน้า หนึ่งร้อยสิบ ยางหลัง หนึ่งร้อยห้าสิบ แล้วก็ยางติดรถเนี่ยจะเป็นนันล็อกค่ะ ในส่วนของโหมดเนี่ยก็จะมี สาม โหมดให้เลือกนะคะ คือ Traction Control Quick Shift นะคะ จะเป็น Up Down แบบ แซด เอ็กซ์ สิบ เลยแล้วก็มี Power Mode แบบ Full และ Low ให้เลือกตามใจลูกค้าเลยค่ะ สวัสดีค่ะ เจนจากโรงเรียนสวัสดิ์นะคะ วันนี้เจนก็จะพามาดูรถค่ะ ก็รถที่เข้ามาใหม่ของเรานะคะ ก็มีตัวนี้เลย แซด เอ็กซ์ ยี่สิบห้า อาร์ ที่ทุกคนรอคอยนะคะ ตัวนี้จะเป็นสีดำแดงขาวค่ะ ให้ดูรอบคันเลยค่ะ แล้วก็สีที่สองที่เข้ามานะคะ ก็จะเป็นสีนี้เลย สีเขียว ที่ทุกคนชอบมาก ไม่รู้ว่าจะเรียกยักษ์เขียวหรือว่ากบเขียวดีเนาะ อ่ะ แล้วก็อันนี้นะคะเป็น แซด เอ็กซ์ หก อาร์ อ่า หกสามหก ที่ใครๆก็รู้จักนะคะ เป็นลายใหม่ค่ะ Kawasaki Racing Team นะคะ แล้วก็มีคำถามที่หลายคนสงสัยว่าผู้หญิงสูงไม่เกิน หนึ่งร้อยหกสิบ สามารถขี่ได้ไหม เจนสูง หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ เดี๋ยวเจนจะพาไปดูว่าสามารถขี่ ZX ยี่สิบห้า อาร์ ได้ไหมค่ะ เอาคันนี้เนาะ อ่ะ สูง หนึ่งร้อยห้าสิบ นะ เดี๋ยวให้ดูขานะ ดูขาค่ะ ก็บัลเล่นิดนึงแต่ก็พอขี่ได้ น้ำหนักก็พอๆกับตัวนินจา สี่ร้อย เลยค่ะ เอ่อแฮนด์ก็ไม่หมอบมากเนาะ กำลังพอดีเลย โอ้ย <laughs> กำลังพอดี อืม แล้วก็คลัตช์นิ่มมาก นี่ นิ่มมากๆเลยค่ะ ก็ถ้าใครสนใจนะคะ เข้ามาได้ที่หน้าร้านนะคะ โมเบียสสุขสวัสดิ์อยู่ตรงสุขสวัสดิ์หกสิบสี่นะคะ บ๊ายบาย
เบิ้ลเบิ้ลหน่อยพี่ เบิ้ล เอาเบิ้ลของเราดิ
และสำหรับลูกค้าท่านไหนนะคะ ที่อยากทราบตารางผ่อนดาวนะคะ สามารถกดพอสดูได้เลยค่ะ ก็จบกันไปแล้วนะคะกับการรีวิว ZX ยี่สิบห้า อาร์ นะคะ ซึ่งก็ถ้าใครนะคะสนใจอยากจะเป็นเจ้าของนะคะ ก็ติดต่อกันมาได้นะคะ เดี๋ยวจะทิ้งเบอร์ไว้ทิ้ง ไลน์ ไอ ดี แล้วก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย